เฮ้ย นี่มันเป็นร่างกลายพันธุ์ของตัว ห้าร้อย หรือเปล่า เพราะมันคล้ายมาก สวัสดีครับ ผมพี่ท็อปจาก ulooktop นะฮะ วันนี้ผมแต่งตัวมาในธีมแบบเมืองหนาวมากเลย คือแบบแต่งตัวให้มันดูแบบหนาวๆเงี้ย เพราะว่าผมจะมาพูดถึงรองเท้าที่ให้ความรู้สึกที่อบอุ่นมาก ก็คือแบบเหมาะกับการใส่ในหน้าหนาวนั่นแหละ เหมาะกับการใส่เดินป่าหรือว่าไปตามพวกหิมะ หรือที่อากาศแบบลบประมาณแบบ ลบศูนย์องศา หรือประมาณสักห้าองศาอย่างเงี้ยสิบองศา คือใส่ได้สบาย ก็คือรองเท้าคู่นี้เลยฮะ นี่ก็คือรองเท้า Yeezy ที่ผมตั้งใจจะมาเพื่อเอามาใส่ในหน้าหนาวโดยเฉพาะ เป็นการออกแบบมาเพื่อสำหรับคนที่ต้องอยู่ในที่ที่อากาศหนาวอะ คือแบบผมว่าคู่เนี้ยคือเหมาะมาก มันดีจริงๆ เพราะว่าความหนาของมันทุกอย่าง แล้วก็ฟอร์มมันอะเหมือนกับ Yeezy ห้าร้อย มาก คือแบบมันคล้ายอะ ผมเห็นตอนแรก เฮ้ย เหมือน Yeezy ห้าร้อย เลย แต่ว่ามันไม่ใช่นะฮะ นี่คือ Yeezy Desert ก็คือเป็นสี Rock ตัว Upper นี่จะมีแบบ มีกลิ่นอายความ ห้าร้อย มาก จะมีความแบบผ้าตาข่ายอย่างเงี้ย เห็นป่ะ นิ่มๆ แล้วก็จะมีนูบลักอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีแบบ มันคล้ายกับตัว ห้าร้อย แต่มันไม่ใช่ ห้าร้อย นะฮะ และข้อดีของมันก็คือมันหนา มันใส่ง่ายสบาย ตัวพื้นอย่างเงี้ย เห็นป่ะ ตัว เอาโซนี่คือแบบ แน่นอะ แน่นมาก ใส่เดินเหยียบอะไรก็ได้ แล้วมีความเว้าที่สวยงามเหมือนเดิม ตัว midsole นี่จะเป็นแบบสามชั้น สาม layer แต่ว่าจะมีตรงนึงที่แบบนิ่มๆหน่อย พอจับรู้สึกเฮ้ย มันใส่ง่ายใส่สบาย จริงๆอะผมถ่ายคลิปนี้เสร็จไปแล้วนะ แต่ว่าอีกกล้องนึง แต่ว่าดันแบตหมด แบตอีแบบหูฟังหมดไม่พอ แล้วพอเปลี่ยนหูฟังพอพูดได้สักพักปุ๊บแบตกล้องใหญ่หมดอ่ะเลยเปลี่ยนมาเป็นกล้องเล็ก อุปสรรคนี่มันเยอะจริงๆเลย แต่มีเพื่อให้เราข้ามไปให้ได้อ่าเกือบจะพูดผิดไปละ นั่นแหละคู่นี้ก็เป็นคู่ที่ถ้าเกิดใครจะใส่ใช่ป่ะแนะนำให้ใส่แบบ ใหญ่ขึ้นกว่าประมาณหนึ่งหรือ หนึ่งจุดห้า เลย เพราะมันคับมากสำหรับผมผมว่ามันคับ ก็เลยต้องใส่ขึ้นมาหน่อย นี่ผมแบบซื้อเป็น สี่สิบสี่ ครึ่งเลยนะ ปกติผมต้องใส่ประมาณ สี่สิบสาม ผมก็จะซื้อเป็น Yeezy สี่สิบสี่ แต่นี่คือ สี่สิบสี่ ครึ่ง คือซื้อใหญ่กว่าแบบใหญ่กว่าหนึ่งครึ่งเลยอะ ตัวรองเท้ามีความแบบ มันดูคลีนดีอะ มันดูแบบง่ายๆ ดูสะอาด ดูแบบไม่อันนี้มาก แล้วสีด้านเป็นสีร็อก ก็คือเป็นสีแบบคล้ายๆกับสีหิน คล้ายๆกับสีกล่องเนี่ยเห็นปะ สวยดี รุ่นนี้จะมีทั้งหมดสามสีนะฮะ จะมีสี salt สีนี้ แล้วก็จะเป็นอีกสีนึงเป็นสีออกดำๆหน่อย แต่ผมก็เอาสีนี้มา เพราะมันดูแบบมีความแบบคล้ายๆกันกับสีทั่วไปของแบบบูทเนี่ย ตัวบูทมันควรจะเป็นแบบสีแบบนี้เห็นปะ หรือชื่อย่อมันเป็น ดี เอส อาร์ ที แล้วก็มีบูทเนี่ย เป็นบูทแต่ไม่ใช่พื้นบูทนะฮะ เป็นบูทก็คือแบบรองเท้าบูทหนาๆเลย feel เดียวกับพวก Timberland เพราะว่าประเทศเนี่ยคนส่วนมากจะใส่แต่ Timberland เยอะ แต่ว่าผมไม่ชอบเพราะว่าคนมาใส่เยอะ แล้วมันเหมือนคนอื่นไง เราอยากได้อะไรที่แตกต่างก็เลยเจอเนี่ยแหละ Yeezy ออกมาก็เลยถูกใจมาก มัน ให้ความรู้สึกที่แบบเฮ้ย เราไม่ต้องใส่เหมือนกับคนอื่นแล้วว่ะ แล้วก็ใส่หน้าหนาวได้ ผมใส่ห้าร้อยก็หนาว ใส่ตัวเจ็ดร้อยก็หนาว เพราะฉะนั้นคู่นี้ออกมาน่าจะไม่ทำให้หนาวอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู on feet เลยแล้วกัน และนั่นก็เป็น on feet ของคู่นี้นะฮะ เห็นปะก็คือมันก็ดูเทอะทะนิดหน่อย แต่มันก็ไม่ได้ต่างกับคู่อื่นมาก เพราะมันเป็นรองเท้าบูทไง ใส่ในที่หน้าหนาวอะไรอย่างงี้ก็ใส่โอเคอะผมชอบนะ คู่นี้ ใครมีอะไรชอบหรือยังไงก็ติชมหรือเขียนคุยกันได้นะฮะในคอมเมนต์ หรือมีอะไรก็ติดต่อผมทาง Instagram ได้ก็ติดต่อมาทักมาคุยได้ ผมก็เดี๋ยวตอบให้ หรือมีอะไรถามก็ถามได้ ถ้ารู้ก็จะช่วยตอบนะครับผมอาจจะตอบช้าบ้างเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่น เออ แต่ก็ยังตอบอะเออ ประมาณนั้น และเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องไปละ ไปละ บ๊ายบาย